เราเราเล่าให้กินหลายจอกเราเล่าให้กินหลายจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงิน เพลินแต่มองอีโน่เจ้าชู้จะไม่ดูแลหน้าลูกสองเมียหนึ่งแต่งมายังพูดกะบ้าบอกไม่ลูกเมียซึ้งใจน้องมองเป็นตานายซึ้งใจน้องมองเป็นตานายรวมจอด้วยเพราะไม่ได้คารามันลูกที่นั้นขายได้ซื้อพริกแต่สติ๊กคนพ้นอิ่มจนละอายขายของได้มาหลายใครแน่เพราะได้เก็บแก่ๆเงินห่างขาไฟหาบ่ได้แต่กิ้วเศร้าคือเรากันของโตสมอแม่นั้นวัดปัญหาเงินจนทำข้าประจำบ่เอิญเงินของสองหาเดินเดินมาหมดเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำไม่นึกเจนแฟนคอยไม่นึกเจนแฟนคอยพอสาวซ้ำน้อยมานั่งฟังลำดูดูสิดูให้ดีอย่าให้คุณคำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำกลับมาเต้นดำกับสาวน้อยสำราญค่าบ้านยังไม่ให้ค่าไฟก็ยังนะพี่นำพื้นที่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานขอไปทำงานทำไรไถนาลาเด้ออายบายบายลาก่อนลาเด้ออายบายบายลาก่อนที่ตอนนี้เดือดร้อนไปแห่งอีลีซุ้มแท็กซี่น้อยใหญ่ไผมันใหญ่คือมันฉันบ่ห่วงน้ำทางบ้านบ่ห่วงน้ำทางบ้าน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เตยล่าแล้วนะคะพี่น้อง เขาสิไปต่ออีสานลำเพลินนะคะ เอาสิไปไซสิไปไซ เอาคือฝ้าวคือดวนแถเนาะ เปล่าค่ะ นางเอกไปแล้วเหลือแต่พระเอก อ๋อได้ค่ะ
เฟซถ่ายรูปให้เนี่ย
ฮะ ไป เจอกัน เร็วๆ
ด้วยนะคะ ค่ะ
โอ้ย
จำได้เร็วรอบที่แล้วหนูก็แต่งยักษ์เนี่ย
เจอกันอีกแล้ว
เข้าที่นู้นไง ที่บางปิ้งหนูก็แต่งยักษ์เข้าไปน่ะ อ่าฮะ อ่าอาจจะที่นู่นได้ แต่ว่าถ้ามาอีกก็อ้อ สามเอาสามสิบไปอีก อ่าไปอีก อ่าไปแลกแลกเงินไม่ไหวแล้ว แจกหมดแล้วเนี่ย นี่ส่องไปเลยเนี่ย
โอเค
สภาเนี่ย
ตัว secret ตัว secret
สภาสภา
วันที่สามสิบเจอกันที่ตลาดเสรีนะคะ
เสรีครับวง
โอเค
ไม่ใช่วงนี้สาวน้อย
ขอเงินแนวก่อนดิ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิง
สามสิบสามสิบ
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 สามสิบนะครับสามสิบ
สามสิบเจอกันตลาดเพชรในตลาดเสรี
เจอกันครับผม อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้หน่อยวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ม้วนจอยมาก
สนุ ก
จอยมาก
สิบสิบสิบ
ผีออก
สิบสิบสิบเลิศมากนะครับไม่หักเลย
ไม่หักเลยไม่หัก เต็มสิบไม่หัก บวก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 เอ
บวกบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวก เรียนบวก
อ้าวฝากฝากอะไร
อ
ยี่สิบให้ร้อย
ถึงบอสโจกับเฮียหน่อยนะครับ วันนี้ อยากให้มาอีกไหม
ฝาก ฝากถึงว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาวันนี้มาค่ะ
มาอีกมาอีก
<laughs>
ไฟเต้นมาก ไฟช็อตกระเทยค่ะ ไฟช็อตมาก
ไฟดูดจิมมี่ค่ะไฟดูดจิมมี่
ฝากนะคะ บอสโจไม่ต้องเอาไฟมาทุกอย่าง
ไปดูจิมมี่เหรอคะอ๋อ
ทุกอย่างทุกอย่างโอเคแล้ว
เจาะแล้วไฟมันจะดูด
ทุกอย่างโอเคแล้ว แต่แค่
อ่าจิมมี่ไฟดูด
แค่แค่เอาเสาออกใช่ไหม
ใช
โอเคค่รับ
เพราะว่ากระเทยเมากระเทยสะดุดล้มค่ะแม่
อ่ะ
เลิศเลิศเลิศ
โอเคมาก
ลังเพื่อเจอฝน
กระเทยกระเทยโจไม่
ค่ะ
วันนี้วันนี้เดี๋ยวเขาไปต่อที่ร้าน
ได้เล็กนะคะกระเทยโจบักใหญ่
อีสานลำเพลิน
อีสานลำเพลิน
อีสานลำเพลิ
ตี
น
ขายของ
สี่
ไปไหมถึง
ขายของวันนี้ดี
น่าจะ
ถึงตีสี่
ตีสี่
วันนี้ดีเลย
โจไหม ลำเพลินโจเจอบอสโจไหม
บอสโจอยู่ขอนแก่น
อ่าบอสโจอยู่ขอนแก่น
ตับตู้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขึ้น
วันนี้เปิดวงอีสานนครศรี
on tour กรุงเทพวันที่สี่
ไม่เดี๋ยววันมาเจอกันได้ที่ตับตู
บอสโจอยู่ขอนแก่น ได้ดมบอส
ใช่
วันดีๆนะคะ
โจอา
โอเคครั่บสามสิบ
ตำเต้าหรูตลาดพันล้านวันดี
แล้วเราชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
อะไรนะคะแม่
ชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษ
นางยักษ์
นางยักษ์
เสื้อสมุนโอเคส
นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
นางยักษ์
ลาย
แต่ว่าจะ spoil ว่าชุดประจำชาติต้องเข้าแล้วรอบหน้า
โชก้อย
เอ
อ่า
นี่สั่งสั่งทำ
อ
บอกที่ไลน์หาไทยรอ
แล้ว สั่ง สั่งจากอาร์ตอัครา
เออ
นี่
สปอนเซอร์เวอร์
เนี่ย
ตบมือตบมือ
ยอดตบมือตบมือ
ไม่พลาดทุกการติดตามกดสับตะไคร้
เจอกันเลย ต้องต้องมาลุ้นว่ามิวจะแบกยักษ์ได้หรือเปล่า
อย่าลืมเข้าไปดู
เออ
นี
นะครับช่อง่เจ เจ เจ โอ ทู Official
โอเค
โอเจเจเจโอทูอันนี้ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะ
แล้วก็ ผู้จัดการไม่
โอ
คะ
เดี่ยวนะครับ
เคค่ะ
โอเค
เจ เจ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
แต่ว่าตากล้องตาดมมากเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าเอาเยี่ยมสิ
อ๋อ อยากดมไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไปครับพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้ตลาดรวยทรัพย์
พรุ่งนี้เลยซับเหรอโอ้ยหนู
รวยซับพรุ่งนี้
โอเค
ร้องเพลง
<laughs>
พรุ่งนี้ติดงาน
หนูเข้าร้านหนูติดงาน
พรุ่งนี้ติดงานใช่ไหมคะงั้นเจอกันสามสิบเนาะ
โอเคสามสิบ
สามสิบ
สสาวน้อย
สามสิบ
วงหนึ่ง
เจอเลย
ซอฟต์พาวเวอร์ร้องเลย
เตตาเตรี
ตลาดเสรี
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ซ้อมไว้เลย
อ่าถูก
โอเค
และต่อที่วันดีๆตลาดพันล้านอ้อมใหญ่ค่ะ
เออ
โอเคโอเค
เจอกับเมนูส้มตำ
ข้อมูลแน่นมาก
โอเค
ตำตุลู
นะครับวันนี้ เอฟ ซี เราข้อมูลแน่นมาก
โอ้โหสุดยอดนะโอ้โห
ตามอย่างละ
โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ตอนนี้ศิลปินของเราเตยล่าเสร็จแล้วห้าสิบไปใส่ต่อ
คำถามจากหัวใจเราเป็นอะไรกันแน่นะ ไปอีสานลำเพิ่นเตาปูนครับ
อีสานลำเพลินเตาปูน
อยู่แถวๆเตาใหม่ ยับไปจังนั้นที่เป็นเตาหิน
ถึง ถึงถึงตีใดถึงตีใด ตีสามไหม
ตีหนึ่งครึ่งถึงตีสามตรง
เลิศ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
พรุ่งนี้ตลาดรวยทรัพย์
ตลาดรวยทรัพย์บางพลีครับ
บางพี
ครับ แล้วก็ระยองวันสุดท้ายวันที่ยกเลิกกันเลย สถานที่ที่ยกเลิกอะอะไรนะ
<laughs>
S อะไรนะ เอส พี จี อะไรนะ เอส พี จี อะไรนะ
เออเอสอ่ะลงลงกันลงกัน
เออร่วมกัน
ลงกันเท่าสิไปแก้มือใหม่เนาะ น้องฟอสจะไปไหนลูก
ไป งานรับเชิญต่อครับ
งานรับเชิญต่อที่อีสานลำเพลินเนาะ
จาล่ำเพื่อนครับผม
แฟนๆติดตามได้เลย
ใช่ครับ
เจอเลย
ไปน้ำกันเลยครับตอนนี้
โอเค ตอนนี้ศิลปินกำลังวุ่นวุ่นวายเพราะว่า
ต้องไปต่อ
ต้องไปต่อนะคะ อันนี้หลังเวทีจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ นี่น้องสินสมุทร
สุสาครนู่นสินสมุทรญี่ปุ่น
อ๋ออ๋อสุสาคร เว้ยพี่จำผิดขอโทษ
คุณจ้าคุณค่ะสินสมุทรค่ะ
อ๋อไอ้น้องสุดสาคร
ก็สูง จำกับอะไรมาตั้งแต่เปิดวง
เออไม่ไม่จำผิดเฉยๆ
อันนี้สุสาครครับ
น้องมีหาง น้องมีหางใส่ชุดเหลืองแล้วมีหาง เป็นลูกนางเงือก เป็นลูกนางเงือก
ครับครับขอทางครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับพี่นาโน
เอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องแต่งแต่งหน้า
ไปต่อไหม
อาจจะไปเดี๋ยวถามคุณเต้ยก่อน
อาจจะตายไฟนิดนึงแต่ว่าข้างล่างก็โอเคอยู่
ข้างล่างก็โอเคอยู่เนาะ
เออ แต่ว่าพอขึ้นเวทีแล้วมัน
แต่อยู่ข้าง
drop ไฟนิดนึง
มันมันเรียบเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดูคลิปให้
อันนี้นะคุณคุณเนาะ
ไปไปต่อที่ไหนครับสวัสดี
อันนี้ใช่นิวเจนไหมครับนิว
อีสานลำเพลิน
นิ
เจนไหม
นิวเจน
วเจนครับอ่าอาร์มพัชรินลำเพลินโชว์นะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย เป็นจากไหนมือนี่ขึ้นเพลงใหม่ไหมเนาะ
กาก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าลองว่าผิด
ลองมาผิดลองมาผิดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เพราะ ใช่เพราะว่าเพิ่งแก่นะคะเพลงนี้ได้ได้เพิ่งได้บทเมื่อตอนที่ก็ได้พร้อมกันนั่นแหละครับเพลงใหม่ๆแต่ปล่อยออก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่อีสานลำเพลินอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ